อะไรนะ
หม้อเป็นแมวค่ะแมว
โอ้กินจนแซ่บเนาะจนติดปากพุดะ อร่อยบอแซ่บบอ แซ่บบ่ค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาชมวิวชมวิวเด้อค่ะชมวิวมาหาอีกระปู แต่บ่ได้อีกระปู น้ำไหลค่ะน้ำไหล มื้อนี้เฮาก็มา
ลืมเลย
กินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องกินตำบักหุ่งค่ะ
เดี๋ยวยุ่งค่ะ
ค่ะ มายืนอยู่มองตำบักหุ่งด้วยค่ะ
นี่ก็
ระวังมันตกเด้อระวังมันตก
จ้า
โอ้ยกินอีหลีเด้อนี่ หยิบดูหยิบเบิ่งดู ถาดข่อยสิปีนถาดข่อยสิปีน
เอ้ยเอาหมดกินเอาหมดเลย แม่ แม่นั่งตรงนี้แม่ แม่ เอาแล้วคุณนั่งตรงนี้